กฎเกณฑ์ในการออกแบบระบบไฟฟ้านะครับ ก็จะมีเกณฑ์หลักๆอยู่ 5 ตัวที่สำคัญนะครับ ตัวแรกเรียกว่า safety ถือว่าเป็นหัวใจของการออกแบบนะครับ เวลาคุณจะออกแบบติดตั้งคำนวณต่างๆ ต้องเอาความปลอดภัยมาเป็นเบอร์หนึ่ง นะครับ ส่วนที่เหลือก็ไปดิ้นเอา นะครับ อาจจะมีเรื่องของราคาอะไรพวกนี้มากระทบ นะเราก็ไปปรับเอา นะแต่ความปลอดภัยต้องมาก่อนเนาะสมมติว่าคุณออกแบบแล้วเป็นสายเดินท่อ ใช่ไหมเดินท่อเหล็กแล้วสมมุติตอนออกแบบตอนแรก ปรากฏว่างบมันเกิน คุณก็อาจจะปรับเป็นตีกิฟอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะแต่ต้องปรับในเรื่องของความปลอดภัยมาเป็นหัวใจสำคัญ นะครับเพราะนั้น safety สำคัญที่สุดนะครับ ความเชื่อมั่นของระบบ reliability นะครับก็คือสามารถใช้งานได้ นะออกแบบไปแล้วต้องใช้งานได้นะไม่ใช่ออกแบบไปแล้วมัน ออกไปแล้วก็ทิปนะสตาร์ทมอเตอร์ปุ๊บเบรกเกอร์เด้งปั๊บอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือว่าไม่มีความเชื่อมั่นในระบบ นะครับ ง่ายในการดัดแปลงนะ flexibility ก็คือสามารถยืดหยุ่นได้ โยกได้ ย้ายได้ เพิ่มได้ ปรับลดได้ ขยับขยายได้ อันนี้เป็นเรื่องของความง่ายในการดัดแปลง นะหรืออาจจะเดินสายทิ้งไว้บนฝ้า แล้วเราค่อยมาเดิน ติดตั้งโหลดทีหลังอะไรเงี้ย เราสามารถมาเติมเต็มทีหลังได้ ประหยัด นะประหยัดในที่นี้อาจจะเรื่องของประหยัดในเรื่องของการติดตั้งครั้งแรก ประหยัดในเรื่องของการ maintenance การบำรุงรักษา อันนี้ก็ต้องมองล้อไปด้วยกัน นะ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นเรื่องของคุณภาพไฟฟ้า หรือเราอาจจะเรียกง่ายๆว่าแรงดันตก นะปัจจุบันก็จะเกิดสภาวะแบบนี้ขึ้นบ่อยๆ ในระบบไฟฟ้าเรา เนื่องจากว่ามีการใช้งานโหลดที่มากขึ้นนะครับ สภาวะแรงดันตกก็มักจะเกิดขึ้น แต่ถ้าไฟดับเราช่วยไม่ได้นะ ถ้ามันเป็นเรื่องของภายนอกอาคารเรา นะแต่ถ้าเป็นในอาคารในตึกในอาคารเราหรือในบ้านเรา นะเราสามารถควบคุมได้ นะเราสามารถดีไซน์แล้วให้มันลดแรงดันตกได้ นะอย่างเช่นอะไร อย่างเช่นถ้าบ้านใครมีสวนลำไยใช่ไหม สวนลำไยเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ต้องการน้ำเยอะ เพราะนั้นถ้ามีสวนลำไย ใหญ่ๆ แน่นอนคุณก็ต้องมีระบบการสูบน้ำ จ่ายรดน้ำลำไย นะทีนี้ไฟมาจากไหนก็ไฟมาจากบ้านเราใช่ไหมบ้านเราส่งไปที่ ทุ่งสวนลำไยกลางสวนลำไยอย่างเงี้ยมีบ่อน้ำอยู่ เพราะนั้นระยะทางมันไกล พอมันระยะทางมันไกลมันก็จะเกิดสภาวะแรงดันตกขึ้นได้ ถ้าปั๊มน้ำมาติดตั้งอยู่ใกล้ๆบ้าน สายเล็กๆ สบายๆ ก็ไม่มีปัญหาใช้งานได้ แต่ถ้าปั๊มน้ำตัวนี้ไปอยู่ในสวนลำไย ห่างจากบ้าน100 เมตรอย่างเงี้ย ถ้าคุณยังใช้สายเบอร์เดิม มันเกิดเอฟเฟกต์แน่นอน นะเพราะนั้นวิธีทางแก้ในสภาวะแรงดันตกก็คือต้องขยายสายให้โตขึ้น นะแล้วมันเท่าไหร่ล่ะ ก็ต้องคำนวณ อันนี้เอาตามจริง ๆ แต่พวกเราในเลเวลพวกเราอาจจะไม่ได้คำนวณลงไปตรงนี้ แต่ให้ทราบข้อมูลไว้ก่อนว่า มันมักจะมีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าโหลดมันไกลจากแหล่งจ่าย 50 เมตรขึ้นไป นะโดยเฉลี่ยนะ มักจะเกิดสภาวะแรงดันตกเกิดขึ้น นะพวกเราก็ต้องมา recheck ว่าเฮ้ยมันแรงดันตกไปเท่าไหร่ แล้วมันเพียงพอที่จะทำให้โหลดเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นมันทำงานได้หรือไม่ นะก็ต้องคำนวณ recheck กลับมานะทางแก้ก็คือเปลี่ยนสายให้โตขึ้น นะแล้วคำถามต่อมาก็คือสายมันต้องใช้เท่าไหร่วะ ถูกไหม นะอยู่ใกล้ๆบ้านใช้เบอร์ 2.5 เบอร์ 4 ได้ แต่พอไปลากเข้าไปสวนลำไย100 เมตร มันอาจจะกลายเป็นเบอร์ 25 เบอร์ 35 ได้ นะมันไม่ใช่ขยับเบอร์ 2 เบอร์ มันอาจจะขยับ 2-3 เบอร์ก็ได้ นะครับ ทีแล้วมันก็จะมาประมาณการโหลดนะโหลดที่เราจะประมาณการก็จะมี 2 กลุ่มใหญ่ๆนะครับ ก็คือ lighting load กับ power load เขาแบ่งเป็น 2 กลุ่มนะ lighting load กับ power load สังเกตจากแบบที่ผมให้คุณเขียนไหม แบบที่ผมให้คุณเขียนสังเกตว่าผมจะแยกชัดเจนนะ lighting ก็คือเป็น lighting ไปเลย เป็นโคมไฟเป็นสวิตช์ถูกไหมครับ อันนั้นเขาเรียกว่า lighting load ส่วน power ก็คือทุกอย่างที่ไม่ได้ใช้แสงสว่าง ที่ไม่เกิดแสงสว่าง ถือว่าเป็น power load หมด เต้ารับไฟฟ้าโหลด เครื่องทำน้ำอุ่นโหลด เครื่องปรับอากาศใช่ไหมงานล่าสุดที่ผมให้คุณปรับที่ให้คุณฝึกเขียนแบบ อันนั้นเขาเรียกว่ากลุ่ม power load นะครับ ซึ่งมันอาจจะมีมากกว่านั้นนะ ระบบสุขาภิบาล ระบบตู้โทรศัพท์ ระบบตู้โทรทัศน์ หรืออุปกรณ์โทรทัศน์ที่มันต้องการใช้ไฟ แต่มันไม่ได้เยอะไง แต่ก็ถือว่าเป็นกลุ่มไฟฟ้ากำลังนะครับ สัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้ เครื่องดูดควัน ใช่ไหมครับ เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าอะไรเงี้ย นะ เครื่องปั๊มน้ำที่เอาไว้ล้างรถอะไรเงี้ย ซึ่งมันอาจจะเสียบจากปลั๊กไฟอะไรพวกนี้ อันนี้ถือว่าเป็นโหลด power นะครับ เป็นพวกลิฟต์บันไดเลื่อนอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า โหลดไฟฟ้ากำลังนะ นี่ เต้ารับทั่วไป เครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไป นะระบบปรับอากาศนะระบบเครื่องทำน้ำร้อนน้ำเย็น นะลิฟต์สุขาภิบาลโทรศัพท์โทรทัศน์ อันนี้เขาเรียกว่ากลุ่มของ power load นะเป็น lighting load กับ power load นี่ อันนี้คือผังของโหลดต่างๆ นานาที่เราจะ ออกแบบกันนะ ของเราอาจจะไม่ครบทุกอันนะผมก็จะเน้นในส่วนที่อยู่ในบ้านพักอาศัยถูกปะเป็นบ้านพักอาศัยเป็นหลักซึ่งมันก็จะมีอะไร lighting เต้ารับ มีแอร์มีน้ำอุ่น ใช่ไหมครับหรืออาจจะมีโหลดอื่นๆเข้ามาเติมอีกนิดหน่อย นะครับระบบขนส่งอะไรพวกนี้อาจจะไม่ได้ไปถึงขนาดนั้นนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อน นะมอเตอร์ปรับอากาศมอเตอร์นี่อาจจะไม่ได้เยอะแต่ จะสอนเผื่อเอาไว้นะคราวหน้าก็จะพูดผ่านๆเอาไว้ในส่วนของมอเตอร์เนาะ มอเตอร์นี่อาจจะไปแฝงในเรื่องปั๊มน้ำนิดหน่อยนะที่เราอาจจะต้องดีไซน์ในบ้านพักอาศัย เพราะนั้นอย่าลืมนะผมเน้นงานบ้านพักอาศัยเป็นหลักการในเลเวลพวกเราไม่ได้งานใหญ่อลังการ นะถ้าใหญ่ขนาดนั้นต้องไปเรียนวสบนะก็คือใช้พยายามปรับเลเวลให้มันคุม ในขอบเขตของงานที่เราจะไปทำได้ นะเป็นผู้รับเหมาไฟฟ้านะ ถ้าเราเป็นผู้รับเหมาไฟฟ้าโอกาสที่เราจะออกแบบได้ก็ บ้านหลังเล็กๆได้แต่ถ้าขนาดใหญ่กว่านั้นอ่ะมันจะต้องมีวิศวกรมาออกแบบไง เพราะนั้นหน้าที่พวกเราก็จะเปลี่ยนไปก็คือกลายเป็นการอ่านแบบ ใช่ไหมอ่านแบบเป็นอ่านตารางโหลดได้ แล้วก็ไปทำงานให้เขา ถอดแบบได้ทำราคาได้นี่ แต่ไม่สามารถที่จะไปคำนวณทั้งหมดได้ เวลาโหลดที่ให้มานะอย่างตัวอย่างตัวนี้มี6ชนิดโหลดใช่ไหมครับ ฝั่งนี้ก็เป็นแสงสว่างนี่แสงสว่างเวลาเขาให้ข้อมูลมามันก็จะบอกในรูปของ ชนิดหลอดกับวัตต์ใช่ไหมหลอดอะไรนะซึ่งเราเรียนมาแล้วนะหลอดไส้หลอด LED หลอด compact หลอดพวกนี้เราเรียนมาแล้ว เราก็จะเห็นว่าเอ้ยมันมีหลอดอยู่หลายแบบหลายแบบใช่ไหม เพราะนั้นเวลาเราจะคิด กำลังของหลอดเราจะคิดจากวัตต์ของหลอดมาก่อน นะครับวัตต์ของหลอดมาก่อนว่าหลอดชนิดอะไร มีวัตต์กี่วัตต์นะยกตัวอย่างหลอดไส้100 วัตต์อย่างเงี้ย เราก็ต้องไปเอาหลอดไส้100 วัตต์เนี่ย คิดเป็น VA นะก็คือต้องเปลี่ยนค่าวัตต์ต่างๆนานาเนี่ยให้เป็น VA ในส่วนของ Lighting Load นะ LED 9 วัตต์อย่างเงี้ยจะคิดกี่ VA นะ Fluorescent ยาว36 วัตต์ บัลลาสต์แกนเหล็กจะคิดกี่ VA เนี่ยแล้วมันมีกี่หลอด ในวงจรย่อยนั้นมันไม่ใช่มีหลอดเดียวไง หนึ่งวงจรย่อยมันอาจจะมี10หลอดหรืออาจจะผสมกันก็ได้มีหลอดไส้1หลอด Fluorescent LED อยู่ในวงจรเดียวกันเพราะนั้นเราก็ต้องบวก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  นะว่าวงจรย่อยตรงนี้มีค่า VA ในส่วนของ Lighting Load กี่ VA แต่โดยข้อมูลเบื้องต้นมันจะบอกมาเป็นชนิดหลอดกับวัตต์ โอเคไหมเข้าใจความหมายเนาะ เต้ารับเราก็นับเป็นจุดนะนับเป็นจุดแล้วจุดจะนับยังไงเดี๋ยวเราจะมาเจอใน detail นะครับมอเตอร์เขาจะบอกมาเป็นแรงม้าบอกมากิโลวัตต์ ระยะหลังเขาจะบอกเป็นกิโลวัตต์กันนะตาม IEC นะครับแต่ก็ยังติดเรื่องของแรงม้าอยู่ก็ไม่เป็นไรเราก็ change ไป change มาได้เนาะในส่วนของโหลดมอเตอร์ เดี๋ยวเราจะได้เรียนคราวหน้าเนาะมอเตอร์กับเครื่องปรับอากาศ นะเราจะได้เรียนคราวหน้ากันแต่วันนี้ผมจะเอาประมาณหนึ่ง นะก็คือเป็น lighting load กับพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าพวกเต้ารับ นะให้เราได้ปรับตัวก่อนเดี๋ยวคราวหน้าค่อยเจอในส่วนของมอเตอร์กับ เครื่องปรับอากาศกันนะครับ ระบบขนส่งนะเช่นอะไรพวกลิฟต์บันไดเลื่อนพวกปั้นจันอะไรพวกนี้อุปกรณ์ที่ใช้ในการโยกย้ายถ่ายเทคนเขาเรียกว่าระบบขนส่ง นะเครื่องปรับอากาศก็จะบอกมาเป็น TU BTU เนาะเดี๋ยวเราจะได้เจอกันจะเปลี่ยน BTU ให้เป็น VA ได้ยังไง นะก็จะมีตารางมาช่วย support นะครับพวกนี้มีตารางช่วย support หมดอาจจะมีเต้ารับนี่แหละที่เรานับเป็นต่อจุดไป ในมาตรฐานวสทเราก็จะคิด180 VA ต่อจุด นะมี10จุดก็ 1,800 VA นะจะเปลี่ยนมาเป็น VA หมด ระบบขนส่งอาจจะบอกมาเป็น VA แล้วก็นำมาใช้ได้เลยนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าอาจจะบอกมาเป็นวัตต์ก็ได้หรืออาจจะบอกมาเป็นแอมป์ นะก็ได้เช่นเครื่องทำน้ำร้อนเงี้ย เครื่องทำน้ำร้อนน้ำอุ่น 6,000 วัตต์เงี้ยเราก็เอาค่า 6,000 วัตต์ตรงนี้มาเปลี่ยนให้มันเป็น VA นะพอได้ VA เสร็จแล้วก็แปลงมาเป็นแอมป์ได้ ต้องแปลงนะ VA เนี่ยจะไปอยู่ในตารางโหลด เวลาเรารวมมันก็จะรวมในหน่วยเดียวกันนึกออกไหม มันมีโหลด lighting มีโหลดปลั๊กโหลดแอร์โหลดน้ำอุ่นอะไรพวกนี้ แล้วก็มาอยู่ในโหลด based on เดียวกันเป็น VA โหลด เราก็จะบวกกันได้ไงเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นวัตต์มาบวกกับแรงม้ามาบวกกับ BTU มันบวกกันไม่ได้ นั่นคือหัวใจของการ คำนวณโหลด คือต้องเปลี่ยนให้มันมาอยู่ใน ฐานหน่วยเดียวกันนะซึ่งเราก็จะเปลี่ยนอยู่ในรูปของ VA โหลด พอเราได้ VA โหลดเสร็จแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนให้มันเป็นแอมป์เราต้องคิดกระแสออกมาให้ได้ว่าเฮ้ย VA เท่านี้มันกินกระแสกี่แอมป์ เพื่อเราจะได้ไปเลือกขนาดเบรกเกอร์ นะอุปกรณ์ป้องกันขนาดฟิวส์ นะแล้วเราก็จะต้องเลือกขนาดสายไฟให้มันโตกว่าเบรกเกอร์ให้มันโตกว่าฟิวส์ นะเพราะนั้นการหากระแสก็สำคัญ นะครับ เราได้เบรกเกอร์เราได้ฟิวส์เราก็จะหาสายดินได้ นะพอเราได้สายเฟสสาย neutral สายดินรวมกันแล้วไปยัดในท่อ เราก็จะได้ไซส์ท่อ ถูกไหมถ้าเรามีสายหลายๆกลุ่มเราไปใส่ในรางไวเวเราก็จะได้ขนาดรางไวเว นะนี่คือมิติของการออกแบบดีไซน์มันก็จะต่อพ่วงกันออกไป นะครับ อันนั้นถ้าเกิดอุปกรณ์มาบอกมาเป็นแอมป์ก็สบายเลยแต่พอเราได้แอมป์มาเราก็ต้องอาจจะต้องเปลี่ยนกลับเป็น VA ด้วย ส่วนหนึ่งเนาะเพราะว่าเราจะต้องทำตารางโหลดโดยค่าของ VA โหลด นะนี่คือผังรวมของโหลดทั้งหมดที่เราจะต้อง ออกแบบและคำนวณกันนะแต่คงไม่ได้หมดทุกอันนะอย่างที่บอกเลเวลพวกเราเน้นในส่วนบ้าน เล็กๆหนึ่งหลังนะครับ ทีนี้การใช้งานโหลดก็ยังมีอีก2รูปแบบนะอยู่ที่การประเมินจากการใช้งานนะเขาจะประเมินว่าเฮ้ยโหลดต่อเนื่องกับโหลดไม่ต่อเนื่อง นะเพราะนั้นการใช้งานอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าโหลดต่อเนื่องเช่นพวกแสงสว่าง พวกบันไดเลื่อน หรืออาจจะเป็นเครื่องปรับอากาศที่ใช้แบบเปิดทีก็ทั้งวัน นะซึ่งมันก็อาจจะเป็นโหลดต่อเนื่องได้เนาะ หรือแอร์ที่อาจจะเปิดแป๊บๆอะไรเงี้ยเพราะนั้นระบบปรับอากาศในส่วนใหญ่จริงๆแล้วมันน่าจะไปอยู่ในฝั่งโหลดต่อเนื่องซะมากกว่า นะครับแต่ในเนื้อหาตอนนี้ยังเป็นไม่ต่อเนื่องอยู่นะเดี๋ยวผมจะโยกไปนะเครื่องปรับอากาศนี่จริงๆแล้วนับแล้วจริงๆถือว่าเป็นโหลดต่อเนื่องนะครับ โหลดไม่ต่อเนื่องเช่นไร พวกปั๊มน้ำที่อาจจะใช้แป๊บๆนะครับปั๊มน้ำแล้วก็เต็มใช่ไหมหรืออาจจะเป็นปั๊มน้ำที่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร ปั๊มน้ำแรงดันเปิดก๊อกแล้วทำงานอ่ะ ปั๊มน้ำแบบนั้นเนาะถ้าคุณไม่เปิดน้ำปั๊มน้ำก็เงียบใช่ไหมแต่พอคุณเปิดน้ำจี๊ดปั๊มน้ำก็จะเริ่มดังจี๊ดอันเนี้ยเขาเรียกว่าไม่ต่อเนื่อง หรือเครื่องทำน้ำอุ่นใช่ไหมจะอาบทีก็เปิดที อย่างเงี้ยไม่ต่อเนื่องแน่นอน นะครับเวลาเขาจะคิดเขาจะเอา3ชั่วโมงเป็นตัวเบส โหลดอะไรก็ตามที่ใช้งานติดต่อกัน3ชั่วโมงถือว่าเป็นกลุ่มต่อเนื่อง ถ้าน้อยกว่า3ก็คือไม่ต่อเนื่องอันนี้ตามหลักที่เขานับกันนะครับ แล้วถ้าเกิดเราไม่มีข้อมูลล่ะว่าโหลดชนิดนี้มันใช้งานอย่างไร เราก็ตีว่าเป็นโหลดต่อเนื่องไป นะครับอันนี้อาจจะมีผลในส่วนของ มอเตอร์นะมอเตอร์เนี่ยมันจะมีผลในตัวนี้เข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างจะเยอะกรณีที่เป็นโหลดต่อเนื่องไม่ต่อเนื่องนะครับแต่ถ้าเป็นการดีไซน์ปกติทั่วไปเราก็ ตีความว่าเป็นโหลดต่อเนื่องซะส่วนใหญ่นะครับ มันจะส่งผลในการออกแบบ ภายหลังนะครับ